สวัสดีครับ ผมครูสุรเดช ปุยติจากโรงเรียนลำปลายมาศนะครับ วันนี้จะมาแนะนำระบบรับสมัครนักเรียนของโรงเรียนลำปลายมาศนะครับ ซึ่งขั้นตอนการรับสมัครมีดังนี้ หลังจากที่เข้าสู่เว็บไซต์รับสมัครนักเรียน จะมีหน้าประกาศซึ่งชี้แจงขั้นตอนการรับสมัคร แล้วก็วันเวลาในการสอบคัดเลือกต่างๆ เอกสารการประกอบรับสมัครสามารถถ่ายรูปหรือสแกน เพื่อนำมาอัปโหลดเข้าสู่ระบบรับสมัครนักเรียน และนำสำเนามายื่นในวันสอบ ขั้นตอนการสมัครของระบบรับสมัครนักเรียนออนไลน์ของโรงเรียนลำปลายมาศผู้สมัครสามารถเลือกได้ว่าผู้สมัครสมัครเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มัธยมศึกษาปีที่สี่ หรือนักเรียนโรงเรียนเดิมที่ได้โควต้า วิธีการสมัครคลิกที่ปุ่มรับสมัครกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน เพื่อป้องกันการซ้ำซ้อนของการรับสมัครหลายรอบ กดปุ่มตรวจสอบหมายเลขบัตรประชาชน หากไม่พบในระบบระบบจะให้ทำการสมัคร ขั้นตอนรับสมัครในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนักเรียนสามารถเลือกประเภทได้ว่าจะเลือกนักเรียนประเภททั่วไปหรือความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษนั้นจะมีให้เลือกคือฟุตบอลวอลเลย์บอลตะกร้อทัศนศิลป์และดนตรีกรอกวันเดือนปีเกิด ซึ่งวันเดือนปีเกิดจะมีผลต่อการเข้าสู่ระบบจำเป็นจะต้องกรอกวันเดือนปีเกิดให้ถูกต้อง เมื่อกรอกข้อมูลครบให้กดปุ่มบันทึกข้อมูลสมัครเรียน หากข้อมูลถูกต้องระบบจะแจ้งให้ผู้สมัครทราบว่าจะเข้าสู่ระบบหรือพิมพ์ใบแจ้งความจำนง ในที่นี้ให้พิมพ์ใบแจ้งความจำนง รอสักครู่ระบบจะทำการออกใบแจ้งความจำนงให้ ซึ่งใบแจ้งความจำนงนั้น ผู้สมัครเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ได้เพื่อทำการตรวจสอบสถานะการสมัคร และอ่านรายละเอียดในคำอธิบายให้ครบถ้วนเรียบร้อย หลังจากนั้นทำการพิมพ์เอกสาร หากมีข้อมูลผิดพลาดหรือต้องการแก้ไขใบสมัคร สามารถเข้าสู่ระบบได้ด้วยวิธีการดังนี้วิธีการเข้าแก้ไขใบสมัครหรือตรวจสอบสถานะการรับสมัครให้ไปที่หน้าจอเว็บไซต์รับสมัครนักเรียนกดปุ่มเข้าสู่ระบบ จากนั้นทำการพิมพ์หมายเลขบัตรประชาชนและวันเดือนปีเกิด ซึ่งวันเดือนปีเกิดจะต้องมีเครื่องหมายทับด้วย จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบ หากต้องการจะพิมพ์ใบแจ้งความจำนงใหม่ ให้กดปุ่มใบแจ้งความจำนง หากต้องการแก้ไขใบสมัครกดปุ่มแก้ไขใบสมัคร กดปุ่มบันทึกขั้นตอนการส่งเอกสารออนไลน์ ในการส่งข้อมูลหลักฐานต่างๆนั้น จะให้ส่งในรูปแบบของไฟล์รูปภาพ อาจจะใช้วิธีการสแกนหรือถ่ายรูปก็ได้ ในการส่งเอกสารการรับสมัครเรียน วิธีการนั้นให้นักเรียนคลิกที่เอกสารที่ต้องการจะอัปโหลด ยกตัวอย่างเช่นบัตรประจำตัวของนักเรียน ไม่จำเป็นจะต้องใช้บัตรประชาชนด้านหลัง ใช้แค่ด้านหน้าเท่านั้น ทะเบียนบ้านของนักเรียน หากเอกสารบางอย่างยังไม่ครบก็สามารถทำการบันทึกข้อมูลได้ สามารถตรวจสอบสถานะของการรับสมัคร จะเห็นได้ว่าเอกสารที่นำส่งโรงเรียนยังไม่ครบ นักเรียนสามารถเข้าไปเพิ่มเอกสารอื่นๆได้อีก เมื่อเอกสารครบทุกอย่างแล้ว กรรมการรับสมัครจะทำการตรวจสอบ เมื่อขั้นตอนการตรวจสอบสำเร็จเรียบร้อย ทางระบบจะแจ้งห้องสอบและหมายเลขที่นั่งสอบให้แก่ผู้สมัคร โดยใช้เมนตรวจสอบสถานะ เมื่อทำการสมัครหรือแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งอย่าลืมออกจากระบบ โรงเรียนลำปลายมาศขอขอบคุณครับ